อันนี้คือวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวลาวสูงนะครับ อันนี้คือบ้านอะไร
บ้านนากลาง นากลาง
บ้านนากลาง เขต
เมืองชนะคาม
เมืองชนะคามนะครับ อันนี้มาทำชีวิตจริงการเป็นอยู่ของพี่น้องชาวลาวสูง หรือว่าพี่น้องชาวม้งชาวลาวสูงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นตลาด ที่มาตลาดกันเช้าๆ นะครับ พาพี่น้องมาเที่ยวชมกัน ก็ทำการค้าการขายเหมือนประเทศ ก็เหมือนประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่ไม่ เป็นกันเอง บรรยากาศเป็นกันเองมาก <coughs> นะครับ อันนี้คือพ่อแม่พี่น้องชาวเนี่ยนะ แล้วก็ทำมาหากินกันไปนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ มาส่วนมากสินค้าทั้งหลายก็จะมาจากเมืองไทยทั้งนั้นนะครับเนี่ย สินค้าส่วนมากก็พี่น้องเต็มนะครับเนี่ย วันนี้วัน 4 ค่ำเนี่ย เราก็มากันเต็มนะครับ มาเดินตลาดอาจจะทางเดินวันนี้ฝนตกสกปรกสักหน่อย แต่ว่าพี่น้องลาวสูงเราก็มาตลาดกันเต็ม เฮ้ยเนาะ นี่เป็นการ
โอ้ย ไปก็ยังได้ก็ได้
เจ้า อันนี้
กินกาแฟนะ
โอ้จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ อันนี้ก็ยังเป็นประเพณีดั้งเดิมนะครับ ยังใช้เตาฟืน <laughs> เนี่ย โอ้ย ฝนตกก็ไม่ใส่หมวกเลยเนาะ ตัวเล็กๆ นี่เนาะ เอา เอา โอ้ โอ้ ไม่ต้องห่วง อุ้ย ดูพื้นที่ครับ ดูพื้นที่ตลาด พี่น้องครับ โอ้ยเนาะ อ้าว ซื้อกันไป อันนี้คือวิถีชีวิตของพี่น้องลาวสูงนะครับ คือบ่ใส่หมวกแน่ล่ะครับ บ่ย่านเป็นหวัดหวา
หวัดก็ยามันอยู่ป่า
บ่ โอ้ บ่ ว่า โอ้ย โอเคครับพี่น้องครับ นี่คือวิถีชีวิต เพราะชีวิตต้องต่อสู้ทำมาหากินกันไป ถึงเวลามาตลาดก็มาตลาด หาเสบียง เสบียงไปติดไว้ เสบียงไว้ที่บ้าน เนี่ยนะครับ เสื้อผ้าสารพัดอย่างมาจากเมืองไทยทั้งหมดนะครับ จีนบ้าง ลาวบ้าง นู่นครับ นี่ ค้าขายกันไป อ่ะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าพากันไปชมใหม่นะครับ เอ้า เหรอ โอ้